Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ แล้วก็วันศุกร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MBA Weekly นะครับ ก็มาต่อเนื่องเลยนะครับ เพราะว่าผมจัดมาหลากหลายตอนแล้วที่พูดถึงวิชาวิชาหนึ่งที่ MBA ธรรมศาสตร์เปิด แล้วก็นักศึกษาก็ลงทะเบียนกันเยอะมากนะครับ ชื่อวิชาคือ CEO Vision นะ ก็คือเชิญ ซี อี โอ หรือผู้นำองค์กรเนี่ยมาเล่าวิสัยทัศน์หรือว่าเล่าวิธีคิดการดำเนินชีวิตประสบการณ์ต่างๆ ให้กับนักศึกษาฟังนะครับ ตอนนี้เป็นตอนต่อเนื่องนะครับ ซึ่งจัดมาแล้ว สอง ตอนนะคือเป็นตอนที่ได้เชิญดร.ต้นสน สันติธารเสถียรไทยนะครับ อดีตผู้บริหารองค์กรระดับนานาชาติ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยดร.ต้นสนก็มา ในประเทศไทยนะครับ กลับมาทำงานที่ประเทศไทยแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็ได้ข้อคิดมาเยอะมากนะครับ ผมเขียนมาทั้งหมด สี่สิบห้า ข้อ ผมผมโพสต์ลงไปในเพจ MBA ธรรมศาสตร์นะครับ แต่ก็หลายคนอาจจะไม่ได้ติดตามเพจนั้นเนี่ยก็เลยหยิบ ข้อคิดเหล่านี้เนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังในรายการ MBA Weekly นะครับ ก็รีวิวไป สอง ตอนเนี่ยได้มา สามสิบสอง ข้อคิดแล้วเรียบร้อย ก็มาต่อข้อที่ สามสิบสาม กันเลยนะครับ ดร.ต้นสนพูดว่าเราทำงานเพื่ออย่างแรกนะเขาใช้คำว่าเป็นสารอาหาร เหมือนเวลากินอาหารเนี่ยก็คือเป็นสารอาหารคือมันก็เพื่อดำรงชีวิตใช่ไหมอันนี้คือทำเพื่อเงินนะ เพื่อเงินเพื่อบารมีเพื่อการเรียนรู้นะครับ อันที่สองคือเพื่อความอร่อย เวลาเราเรากินอาหารเนี่ยเราไม่ได้หวังแค่อิ่มอย่างเดียวนะหลายๆครั้งเนี่ยเราหวังความอร่อย ดร.ต้นสนก็เปรียบเหมือนกับงานเหมือนกันนะครับไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงชีพอย่างเดียวบางทีมันมันเป็นงานที่มันสร้างความหมายให้กับชีวิตสร้างความสุข เป็นงานที่ช่วยเหลือคนช่วยเหลือสังคมนะเพราะฉะนั้นทำงานเนี่ยมันมีสองมุมสารอาหารก็คือเลี้ยงชีพ เพื่อความอร่อยก็คือ สร้างความสุขสร้างความหมายอะไรบางอย่างให้กับตัวตัวเรานะครับ ข้อ สามสิบสี่ นะครับบางทีปัญหาของเราคือ purpose หรือจุดมุ่งหมายชีวิตเราเปลี่ยนไปครับแต่เราไม่รู้ตัว เราจึงรู้สึกว่าทำงานไปแล้วมันว่างเปล่าไม่ใช่ทำไม่สำเร็จนะครับแต่เราไม่ค่อยรู้สึก ว่าความสำเร็จนั้นมันหอมหวานเหมือนเคยนี่คือประสบการณ์ของดร.ต้นสนนะครับที่มีคนถามว่าทำไมดร.ต้นสนถึงเปลี่ยนงานทั้งๆที่งานเดิมเนี่ยไม่ใช่ว่าโดน lay off นะรุ่งมากๆนะครับงานเดิมขึ้นไปในตำแหน่งสูงๆทั้งนั้นเลยนะครับทำไมอยู่ถึงจุดหนึ่งถึงเปลี่ยนออกมา ที่ที่เป็นหนังสือดร.ต้นสนชื่อ Twist and Turn นะเป็นหนังสือที่ ที่ได้รับการตอบรับดีมากๆเลยไปหาอ่านกันได้นะดร.ต้นสนบอกว่า คือพออายุมันผ่านไปเนี่ย purpose ของเรามันเปลี่ยนไปครับ แต่เราไม่รู้ตัวนะมันจึงรู้สึกว่ามันก็ทำได้ดีแหละ แต่มันหวงโหวงมันแบบว่างเปล่า มันไม่แต่ก่อนเนี่ยทำได้ประมาณนี้เราจะมีความสุขมากเลย เดี๋ยวนี้กลับเป็นเป็นอะไรที่แบบไม่หอมหวานเหมือนเคยอะ่ะ ผมว่าข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญเลยนะครับ หลาย ๆ ครั้งผมไม่ได้ชวนทุกคนเปลี่ยนงานนะ แต่แต่อยากให้ทุกคนเข้าใจ กระบวนการความคิดของเรานะ ผมตอนหนุ่มๆกับผมตอนนี้ก็ต่างกันนะครับ เอาเอาไม่ต้องอะไรมากเนี่ย ถ้าผมจะแชร์นะ ลักษณะของหนังสือที่อ่านก็ไม่เหมือนเดิม ตอนหนุ่มๆกว่านี้นะฮะ ก็จะอ่านแบบแนวแบบ เท็น เอ็กซ์ ดีขึ้น สิบ เท่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง productivity พัฒนาตัวเองเราเราเน้นการวิ่งเร็วอะ เราต้องเจ๋งกว่านี้เราต้องเก่งกว่านี้เนาะแต่พออายุ ห้าสิบ บวกมาเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนอีกอีกอีก feel หนึ่งอะ ผมจะมาในเชิงความสุข ช้า slow life แต่ไม่ได้แปลว่าไม่ทำงานนะทำงานที่มันมีความหมายอะไรแบบนั้นมากกว่านะครับ ก็ก็ผมว่าคนเราเปลี่ยนไปนะครับ เพียงแต่เราต้องรู้ตัวเท่านั้นเอง ข้อ สามสิบห้า ครับ ดรต้นสนพูดไว้บอกว่าด้านมืดของ growth mindset เนี่ยคือเราจะรู้สึกว่าเราไม่มีวันที่จะดีพอครับ เราและคนรอบตัวเราจะเหนื่อยมาก เราต้องปีนเขาไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องหาจุดสมดุลระหว่างความสำเร็จกับความสุข อันนี้แหละมีแต่คนเชียร์ growth mindset growth mindset เนาะ growth mindset ก็คือแบบ เฮ้ย เราจะดีกว่านี้ได้อีก เราไม่ใช่ว่าแบบ ทำได้แค่นี้ เวลาคนมี fixed mindset คือ เฮ้ย ฉันเกิดมาแบบนี้ ฉันก็ทำได้แค่นี้แหละนะ fixed mindset เนาะ growth mindset คือเราเราพัฒนาตัวเองได้ แต่มันมีด้านมืด ซึ่งน้อยคนที่จะพูดถึงด้านมืดนะครับ ดรต้นสนพูดเลยบอกว่า พอมันดีกว่านี้ได้อีกเนี่ยหลายคนก็เลยไปแปลความหมายว่าก็ดีตรงนี้ก็ยังไม่พอไง คราวนี้พอพอถ้าเกิดเรามอง growth mindset เป็นแบบนั้นต้องดีขึ้นอีกดีขึ้นอีกเราจะเหนื่อยไหมเหนื่อย เราไม่ได้เหนื่อยเฉพาะเรานะ ถ้าเราเป็นผู้นำองค์กรเราก็ลากคนอื่นเหนื่อยด้วย องค์กรสำเร็จ ร้อยล้านก็ไม่พอต้องเป็นพันล้าน พันล้านก็ไม่พอต้องเป็นหมื่นล้านนะ ที่ดรต้นสนพูดอ่ะคือปีนไปถึงยอดเขาก็ต้องหายอดเขาใหม่ที่จะปีน ปีนไปเรื่อยๆเนาะ ก็ก็ไปสู่ข้อสรุปคือความสำเร็จกับความสุขต้อง balance นะสำเร็จก็ดีครับ ไม่ใช่ว่าให้อยู่หยุดอยู่อยู่กับที่เลย แต่ บางทีมันเอา trade-off ความสุขไปหมดเนี่ย ก็อาจจะไม่คุ้มก็ได้ สามสิบหก นะครับ ในชีวิตเราเนี่ย เราจะมีจังหวะที่เราต้องเร่งและต้องชะลอ โอ้โห อันนี้มันแบบชัดมากเลยฮะ หนังสือ Twist and Turn เนี่ย มุมที่ผมชอบมากๆ มุมหนึ่งที่ดรต้นสนเขียนเนี่ยนะครับ คือดรต้นสนพูดจริงๆ ผมเคยรีวิวไปแล้วด้วยนะครับ ว่าชีวิตคนเราอะสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเร่งเครื่องอย่างเดียวเนาะแต่มันต้องเลี้ยวให้ถูก เขาบอกอย่างในกรุงเทพอะคนที่ไปถึงได้เร็วที่สุดไม่ใช่คนที่ขับเร็วสุดนะแต่เป็นคนที่เลี้ยวไม่ผิด เพราะถ้าเกิดกรุงเทพนะขับรถในกรุงเทพนะเลี้ยวผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนนะครับอาจจะหายไปครึ่งชั่วโมงหรือเป็นชั่วโมงเลยนะครับกว่าจะกลับมาเส้นทางเดิมได้อะ ประเด็นเหมือนกันครับชีวิตเราอะถ้าจะเลี้ยวให้ถูกเนี่ยพอมันใกล้ๆทางเลี้ยวเราต้องชะลอฮะ ถ้าเราเคยขับรถเลยเลยซอยไหมแบบเดียวกันอะถ้าคุณขับเร็วเกินไปอะมันจะเลยซอยอะ พอเลยซอยนี่โหกว่าจะยูเทิร์นกลับมานี่เรื่องใหญ่ โดยเฉพาะในกรุงเทพเพราะรถมันติดมาก เหมือนกันครับ จังหวะไหนคือจังหวะต้องชะลอต้องรู้ฮะจังหวะที่มันจะจะเลี้ยวเนี่ยใช้เวลามันนิดนึง จังหวะไหนที่ควรเร่งเฮ้ยทางนี้มันทางโล่งจะเร่งก็เร่งนะครับก็ก็ต้องรู้จังหวะนะครับ ข้อ สามสิบเจ็ด ครับ เวลาเราตัดสินใจเนี่ยเราต้องชัดเจนว่าเราตัดสินใจเพื่ออะไรครับดรต้นสนบอกว่ามันมีการตัดสินใจเพื่อ สาม สิ่งนี้ เพื่อวันนี้ครับคือตัดสินใจเพื่อวันนี้คือมีความสุขทันทีวันนี้ เช่นจะซื้อกาแฟมาดื่มเนี่ยตัดสินใจเพื่อวันนี้ เพื่อวันหน้าอันนี้คือยอมทุกข์ตอนนี้เพื่อความสุขในอนาคตเช่นเออเรา ยังไม่ไม่ไม่ซื้อรถสปอร์ตอะเราเก็บเงินไว้ก่อนคือมันก็ไม่มีรถนะเราก็มีความทุกข์เนาะ แต่ว่าเราก็เพื่ออนาคตเราจะได้มีเงินเก็บเยอะขึ้นนะครับ กับเพื่อวันหนึ่งครับตัดสินใจเพื่อวันหนึ่งคือเรามองย้อนกลับไปแล้วจะไม่เสียดายว่าเราควรหรือไม่ควรทำอะไร คือบางอย่างเนี่ยอย่างเจฟเบโซคนที่รวยที่สุดในโลกคนหนึ่งเนี่ยเขาตัดสินใจลาออก จาก งานที่ดีมากๆนะ เขาเป็นรองประธานหรืออะไรสักอย่างเนี่ยบริษัทการเงินที่เขาแบบเขาจบ ยู ดี เขาจบถ้าผมจำไม่ผิดเขาจบปรินสตันนะครับดังมากเป็น U ระดับ Ivy League นะครับแล้วเขาก็ได้งานที่ดีมาก แต่วันหนึ่งเนี่ยเขาเห็นเทรนด์ของอินเทอร์เน็ตเข้ามาเขาก็เลยลาออกแล้วตอนนั้นลาออกไม่ได้ไป Amazon ยังไม่เกิดเนาะ เขาลาออกจากผู้บริหารของบริษัทใหญ่ๆอ่ะ ซึ่งซึ่งเงินเดือนเยอะมากๆเนี่ยเพื่อมาขายของออนไลน์คิดดูดิคุณคุณลองคิดถึงแรงเสียดทานดิว่าแบบ คนส่วนใหญ่จะไม่เข้าใจอะว่าแบบสมมุติคุณลองลองคิดคิดง่ายๆแบบนี้เอาแบบเร็วๆนะคุณเป็น ซี อี โอ บริษัทในตลาดหลักทรัพย์อะหรือเป็น C level บริษัทในตลาดหลักทรัพย์อะแล้วอยู่ดีๆบอกลาออกมาขายของ TikTok อะอารมณ์มันคล้ายๆแบบนั้นน่ะ คนเมื่ออะไรของของคุณเนี่ยคุณเอาอะไรคิดใช่ไหม แต่เจฟเบโซคิดว่าเฮ้ยถ้าเขาไม่ออกตอนนี้เนี่ยตอนเขาอายุแปดสิบอะ เขาอาจจะมาเสียดายก็ได้นะว่าโหยรู้งี้ตอนนั้นเนี่ยฉันออกจากบริษัทนั้นมามาตั้งบริษัทที่ทำอีคอมเมิร์ซขายของออนไลน์เนี่ยมันก็ไม่รู้เราจะเป็นยังไงนะซึ่งซึ่งมันจะไม่ได้คำตอบนั้นเลยเพราะว่าในชีวิตมันผ่านไปแล้วไง ซึ่งเจฟเบโซก็ตัดสินใจลาออกมาเขาบอกว่าต่อให้ลาออกมาแล้วเกิดขายแล้วมันขายไม่ได้ ไม่ work เขายังกลับไปทำงานใหม่ก็ยังได้จริงป่ะ ถ้าถ้ามองในมุมความเสี่ยงนะเพราะตอนนั้นเขาก็ไม่ได้มีอายุเยอะอะไรมากมายนะ แต่ปรากฏว่านั่นคือการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตอย่างน้อยๆถ้าเราเอามาตรฐานของเรื่องของความสำเร็จทางด้านธุรกิจอ่ะ นี่คือ การก่อกำเนิดของ อเมซอน ดอท คอม ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับแล้วเจฟเบโซก็ครั้งหนึ่งก็เคยเป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับอันนี้คือตัดสินใจเพื่อวันหนึ่งครับที่เขาย้อนกลับมาตอนนี้เขาอายุ แปดสิบ เก้าสิบ นะเขาย้อนกลับมาเขาไม่มีอะไรเสียดายแล้วเพราะเขาออกมาแล้วไง แล้วแล้วจริงๆมัน turn out to be right ด้วยก็คือมันออกมาแล้วถูกต้องด้วยแต่ต่อต่อให้ไม่ถูกเขาก็ลองแล้ว เขาอาจจะออกมาแล้วแล้วขายไม่ได้เขาก็กลับไปทำงานใหม่เขาก็จะไม่มีอะไรคาใจนะ สามสิบแปดเอาพูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องลาออกนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูว่าวันนี้วันหน้าหรือวันหนึ่งนะครับ สามสิบแปด ครับ อยากประสบความสำเร็จเราต้องรู้เรา คือรู้ว่าเรามีคุณค่าอะไร และรู้เขา คือต้องรู้ว่าเขาอยากได้อะไร คือผมว่าในในโลกธุรกิจเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเรามีคุณค่าอะไรนะ คุณกำลังนำเสนออะไรนะครับ คุณเป็นที่ปรึกษาคุณคุณให้คำปรึกษาเรื่องไหนอ่ะพอเรารู้ตัวเองนะว่าเรามีคุณค่าละคุณต้องรู้ด้วยนะว่าไอ้คุณค่าที่เรามีนะมันไปตอบโจทย์ใครเนาะมันมันอ่ะสมมุติว่าคุณคุณเก่งเรื่อง โอ เค อาร์ นะครับวัดผลเนี่ยมันไม่ได้ทุกคนที่เขาอยากใช้ โอ เค อาร์ นะมันจะมีแค่บางคนบางกลุ่มเท่านั้นแหละที่เขาเห็นคุณค่าของ โอ เค อาร์ อันนี้ยกตัวอย่าง คือถ้าทำธุรกิจเนี่ยคุณก็ต้องรู้นะว่าเขาอยากได้อะไร แล้วคุณก็ไปหาคนที่เขาอยากได้สิ่งที่คุณมีอ่ะง่ายๆแบบนั้น พูดง่ายๆคือ concept นะ แต่จริงๆ ในความเป็นจริงก็ก็ต้องใช้แนวคิดอันนี้ครับ ถึงจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจหรือว่าเรื่องอื่นก็ได้นะครับ สมมติอีกอีกแถมจีบสาวก็เหมือนกันนะคุณมีคุณลักษณะยังไงครับที่มันมันเป็นบวกไม่ใช่บอกอ๋อผมกินเก่งมันมันไม่ได้สร้างคุณค่าให้คนอื่นนะกินเก่ง ยกเว้นว่าบางคนชอบคนกินเก่งใช่ไหมแต่ผมเป็นคนลักษณะแบบไหนนะแบบชอบท่องเที่ยวอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีคนที่เขาชอบประมาณนี้ลัก character แบบเนี้ยซึ่งซึ่งถ้าเกิดเราเข้าใจเขาเราก็สามารถจะไปพูดคุยกับเขาได้ได้ง่ายกว่านะครับหรือถ้าเกิดเราชอบคนนี้จริงๆ คุณก็ต้องไปหาพฤติกรรมหรือว่า character ของคุณที่ตอบโจทย์เขาอะสี่สิบ นะครับ หาดาวเหนือของเราให้ถูกครับ ยังไม่ต้องสนใจทางเดิน เดี๋ยวเราจะเดินทางหาทางเดินไปข้างหน้าได้เอง ดาวเหนือคือทิศทางฮะเราต้องชัดเจนว่าทิศทางของเราคืออะไรครับ หาดาวเหนือตรงนั้นให้เจอก่อนนะครับ ทางมันยังไม่รู้หรอกว่าจะต้องเดิน หนึ่ง สอง สาม สี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังไง แต่แต่ทิศแต่มันรู้มันคือไปทางเหนือ เพราะนั้นเออหลายคน get stuck get stuck ก็คือแบบไม่รู้จะทำยังไงนั้นอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรู้เดี๋ยวต้องรู้แต่ว่าทางของเราคืออะไร สมมติทางของเราคือผู้ประกอบการ ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องเป็นผู้ประกอบการนะครับ แต่ทางของเราเนี่ยคือคือเป้าหมายชีวิตเราเป็นผู้ประกอบการ ตอนนี้คุณเป็นข้าราชการอยู่ ตอนนี้คุณเป็นพนักงานเอกชนอยู่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยๆ ขยับศึกษาหาความรู้กันว่าเราจะเริ่มจุดจากจากจุดปัจจุบันจุด A ไปยังจุด B คือการเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้าง และผมเชื่อนะ มันไม่ได้มีทางเดียว มันมีหลายทางเรียนรู้เข้าไปฮะศึกษาทดลองนะครับ แต่หาเราดาวเหนือก่อน ถ้าเราไม่รู้เราจะทำอะไรเนี่ย มันก็อยู่กับที่เนาะเราก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อไป เพราะว่าเราไม่มีดาวเหนือ ข้อ สี่สิบเอ็ด นะครับ โชคเท่ากับโอกาสบวกการเตรียมพร้อม เดี๋ยวเดี๋ยวตอนหลังเนี่ยเราจะเราจะเจอ ผมผมจะในรายการ CEO Vision เนี่ยวิชาเนี้ยผมเชิญผู้นำหลายองค์กรมาพูดนะครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นคือพี่โจนะครับ คุณธนาเธียรอัจฉริยะ พี่โจพูดถึงเรื่องนี้เป็นเป็นหนึ่ง session ใหญ่เลย แต่ว่าสมการนี้เป็นสมการที่เราได้ยินอยู่เรื่อยๆนะครับ คนที่เราคิดว่าเขามีโชคเนี่ยเขาไม่ใช่ดวงดีนะ เขามีการเตรียมพร้อม เพื่อเพื่อรองรับโอกาสที่วิ่งเข้ามา แล้วเขาไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆเพื่อหาโอกาสด้วยนะครับเขาวิ่งเข้าหาโอกาสนะครับ ไม่ใช่ว่าเออเมื่อไหร่จะมีคนเอางานให้เราทำไม่ฮะเขาสมัครงาน เขาเจอใครที่คิดว่าเขาสามารถจะช่วยได้เขาเขาเขา approach เข้าไปนะครับ โชคจึงเท่ากับโอกาสบวกการเตรียมพร้อม ตัวเองพร้อม แล้วเราก็วิ่งเข้าหาโอกาส คนเหล่านั้นก็จะคนคนข้างนอกบอกโชคดีจังเลย ได้งานอีกแล้ว โชคดีจังเลย ได้ตำแหน่งนี้ โชคดีจังเลย ได้ธุรกิจนี้อะไรเงี้ย คือ ส่วนหนึ่งใช่มันมีโชคจริง แบบบังเอิญเจอกันพอดีมันมีจริง แต่แต่เขาไม่หยุดที่จะหาโอกาส แล้วเขาไม่หยุดที่จะเตรียมพร้อมนะครับ ข้อ สี่สิบสอง นะครับ อย่าล้มเลิกจนถึงวินาทีสุดท้าย เพราะตรงวินาทีสุดท้ายนั่นแหละที่จะเปลี่ยนชีวิตเรา แหมพอพูดเรื่องนี้เนี่ยขออนุญาตเลย วันนี้เพิ่งได้รับข่าวดี ผมผมตื่นมาดูนะ เดี๋ยวจะพูดใน Sunday Reflection ยาวๆ คือน้องเทนนิสได้เหรียญทองเทควันโดเป็นเหรียญที่สองในประวัติศาสตร์ของ ไทยเนี่ยไม่เคยมีใครได้เหรียญทองในประเทศไทยนะ เกินหนึ่งเหรียญเลยนะครับ ได้ได้เหรียญเกินหนึ่งเหรียญในโอลิมปิกยังมีนะครับ แต่เหรียญทอง แล้วน้องเทนนิสได้ก่อนหน้านั้นได้เหรียญทองแดงด้วยสามเหรียญโอลิมปิกไม่นี่คือตำนานของประเทศนะ แต่เราจำได้ไหมครับ การแข่งหลายๆ ครั้งนะ อย่างเช่นครั้งที่แล้วนี่ที่น้องเทนนิสได้เหรียญทองเนี่ย ตอนแรกคะแนนตามอยู่นะครับ จนถึงนาทีวินาทีท้ายๆอ่ะเตะทีเดียวคะแนนนำและชนะเลยอ่ะ ผมผมนึกถึงตรงนี้ครับ อย่าล้มเลิกครับ บางทีบางทีเห็นแล้วมันดูไม่มีไม่มีทางไม่มีทางนะถ้าน้องเทนนิสคิดแบบนี้นะไม่ได้เหรียญหรอก แต่วินาทีสุดท้ายนั่นแหละครับที่จะเปลี่ยนชีวิตเรา ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ตอนนี้มันมันเหมือนกับอยู่ในวินาทีสุดท้ายในธุรกิจหรือในอะไรต่างๆ อย่าเพิ่งล้มเลิกนะครับ ลองสู้ดูสักตั้งครับ สี่สิบสาม นะครับ พยายามสร้างสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราให้ดีครับ คนรอบตัวเราจะสำคัญกับชีวิตเราเป็นอย่างมาก อันนี้ยืนยันนะครับ ผมว่าคนจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้เนี่ยเขาเขาเขามักจะใช้คำว่าจะมีลมใต้ปีกเนาะ ลมใต้ปีกคือคนที่จะมาคอยสนับสนุนเราคอยช่วยเหลือเรา ซึ่งมักจะนะเป็นคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นคู่ชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เรา หรือแม้กระทั่งลูกๆเรานะครับ คนกลุ่มนี้ถ้าเราแวดล้อมกับคนที่ คอยช่วยเหลือเรา หรือแม้กระทั่งเพื่อนนะ ที่เป็นเพื่อนกลุ่มดีๆ ที่คอยสนับสนุนเราเนี่ยสำคัญกับชีวิตเรามากนะครับ ถ้าเราไปแวดล้อมตัวเองกับคนที่แบบ toxic เป็นเพื่อนที่แย่ๆ อะไรต่างๆนานา มันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ สี่สิบสี่ นะครับ ระวังว่าตอนเราประสบความสำเร็จเราจะสูญเสียคนดีๆรอบตัวเราไปครับ เราอาจจะถูกแวดล้อมด้วยคนที่ไม่หวังดีกับเรา แต่อยากได้ผลประโยชน์จากเรามากกว่า ผมผมว่าข้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง wisdom wisdom คือปัญญาที่ได้จากคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ผมจำได้ว่าผมโพสต์เรื่องนี้ไปใน Facebook ในเพจ MBA ธรรมศาสตร์ แล้วก็เอ่อ Facebook ส่วนตัวผมเนี่ย ก็มีคนถามบอกว่าทำไมคนประสบความสำเร็จเราถึงจะสูญเสียคนดีๆไปนะครับ ต้องบอกแบบนี้มันไม่ใช่ว่าเราประสบความสำเร็จแล้วคนอิจฉาเราแล้วก็แบบเคยเป็นเพื่อนสนิทเราก็เลยเกลียดเราไม่ใช่แบบนั้นเนาะ ข้อแรกเนี่ยคือเราจะสูญเสียเขาไปเพราะเราจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับเขา แต่ก่อนคุณนึกภาพเนาะคุณอาจจะมีเวลาไปเตะบอลกับเพื่อนทุกสัปดาห์ แต่คนที่ประสบความสำเร็จมันจะมี commitment มากขึ้นเรื่อยๆครับ ต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมที่เราเคยทำกับเพื่อนสนิทเนี่ยมันจะลดลง เมื่อกิจกรรมมันลดลงเนี่ยความสนิทมันก็จะลดลงตามไปนะครับ ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องแบบไม่ไม่ไม่เจอเพื่อนเลยนะ ต้องพูดแบบนี้ว่ามันมีโอกาสที่เราจะเจอคนเหล่านี้น้อยลง ส่วนคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตเนี่ย พอตอนเข้ามาในช่วงที่เราประสบความสำเร็จเนี่ย เราไม่รู้เลยนะ ว่าเขาเข้ามาแบบจริงใจไม่ได้อะไรเลย หรือเขาเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ เป็นไปได้ที่เฮ้ยคนนี้รวยว่ะ เราคบไว้ดีกว่าเว้ยเผื่อต่อไปเราจะได้ได้ธุรกิจจากคนนี้นึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนตอนเพื่อนโรงเรียนอะ ผมเชื่อว่าทุกคนผ่านโรงเรียนมัธยมหรือมหาวิทยาลัยกันมาเนาะหรือแม้กระทั่งประถมเองเนี่ย ส่วนใหญ่อันนี้ต้องพูดว่าเป็นส่วนใหญ่เหมือนกันนะเวลาเราคบเพื่อนเราไม่ค่อยคิดว่าเพื่อนรวยหรือเปล่า เพื่อนคือเพื่อนไม่รู้ด้วยซ้ำนะสมัยรุ่นผมเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครมีตังค์ไม่มีตังค์อาจจะคือหรือหรือบางทีก็รู้นะดูจากมันแบบเอาเงินมาโรงเรียนเยอะหน่อยอะไรเงี้ยแต่เราไม่ค่อยหมายว่า เออไอคนนี้จนไม่คุยเว้ยไม่ไม่ไม่ค่อยมีนะ อาจจะมีบ้างคนนิสัยแบบนั้นแต่ว่าผมว่าน้อย แล้วมันไม่ค่อยมีผลประโยชน์ว่าคบคนนี้เดี๋ยวต่อไปอีกสิบปีจะได้ทำธุรกิจกับมันอะไรไม่ไม่ค่อยมีความคิดแบบเนี้ย เพราะนั้นเนี่ยมันจะเจอเพื่อนที่มันเป็นเพื่อนจริงๆอะนะครับหวังดีกับหวังดีกันจริงๆอ่ะไอ้ส่วนเข้ากันไม่ได้มันก็จะแยกย้ายแยกย้ายหายหายกันไปนะครับแต่พอประสบความสำเร็จเนี่ยบางทีมันแยกยากก็ไม่ได้บอกว่าคนที่เข้ามาหลังที่จากเราจะประสบความสำเร็จแล้วจะกลายเป็นคนไม่ดีทั้งหมด ไม่ไม่ใช่แต่มันมีความเสี่ยงมากกว่า และข้อที่ สี่สิบห้า ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายที่ผมรีวิวไว้นะครับ คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่รู้จักเป็นผู้แพ้และเป็นผู้ชนะเราต้องจัดการกับการเปลี่ยนแปลงให้ได้สำเร็จเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องชนะตลอดมันก็มีทั้งแพ้แต่แพ้แล้วก็เป็นไม่ใช่เป็นเขาเรียกว่า bad loser นะเป็นผู้แพ้ที่เลวอ่ะคือแพ้แล้วก็โทษคนนู้นคนนี้โอ้ยด่าแพ้ก็ต้องยอมรับเอามาปรับปรุงผู้ชนะก็จะไม่ไม่ใช่เป็นเป็น bad winner เหมือนกันผู้ชนะที่แบบเที่ยวเยาะเย้ยเขาเป็นไงละแกแกมันกระจอกสู้ฉันไม่ได้มันก็ชนะไม่ยั่งยืนหรอกนะครับก็ต้องรู้จักผู้แพ้และผู้ชนะแล้วจริงๆมันจะ มันจะเป็นไซเคิลนะคุณชนะคุณชนะไม่ตลอดแล้ววันหนึ่งคุณก็ต้องแพ้ คุณลองดูนักกีฬาครับโอ้คนนี้ได้แชมป์โลกแชมป์โลกแชมป์โลกวันนึงเขาแก่ครับ เขาก็ต้องเลิกเล่น นะเขาเขาไม่สามารถเป็นแชมป์โลกได้ร้อยปีติดกันจริงปะอันนี้คือคือคือ จะเรียกว่าอะไรสัจธรรมอะที่มันเกิดขึ้นแล้วจะมีเป็นผู้ชนะและผู้แพ้ ผู้แพ้ก็บางทีพอแพ้มาแล้วก็ต่อสู้ขึ้นมา เราเห็นแชมป์โลกหลายคนตอนแรกๆก็ไม่ได้เก่ง ไม่ได้เล่นกีฬานั้นครั้งแรกแล้วได้แชมป์โลกเลยนะครับ ก็เอามาฝากนะครับเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ขอใช้เวทีนี้ประชาสัมพันธ์อีกอีกสักรอบหนึ่งจริงๆ แล้วจำนวนคนเนี่ยเกินกว่าที่เราคาดหมายไว้แล้วเนาะ คือใครเป็นศิษย์เก่า MBA ธรรมศาสตร์นะครับอยากเข้ามาร่วมงาน MBA ธรรมศาสตร์ Night ซึ่งผมผมต้องการสร้าง network ของคนที่เรียนจบ MBA ธรรมศาสตร์ทั้งศิษย์เก่าทั้งศิษย์ปัจจุบันเนี่ยรีบสมัครเข้ามานะครับ เข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยจำนวนที่นั่งจริงๆมันเกินเกินกว่าเป้าหมายแล้วล่ะ แต่ว่าเรามี maximum capacity ระดับหนึ่งนะครับ เป็นหลัก สิบนะครับน่าจะเหลือแค่แบบ สิบ ไม่ถึง ยี่สิบ ที่นั่งนะครับสำหรับคนที่ยังลังเลใจเดี๋ยวใกล้ๆค่อยสมัครเนี่ยผมคิดว่ารีบสมัครมาจะดีกว่านะครับ เพราะถ้าเกิดมีการปิดรับสมัครเพราะจำนวนคนมันเยอะกว่าห้องที่รับได้เนี่ยก็ก็จะเสียโอกาสนะครับ ก็ใครอยากอยากสมัครเข้ามาก็เข้าไปที่เพจ MBA ธรรมศาสตร์หรือหาไม่ได้จริง inbox มาที่ Nopadol's Story ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้นะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.